พวกเราอ่ะรักพวกพี่มากๆตลอดนะครับ ก็อยากบอกพวกพี่ว่าอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
อ๋อ เอาละลูกฉันจะร้องละ
ขอบคุณเพื่อนๆด้วย ที่
ครับผม
ทำให้แบบ
ฉันเล่าสักทีนะ
ไม่รู้ว่าขอบคุณแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
วันนี้ร้องได้แล้ว
เรา พยายามต่อไปกันเถอะเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตมาสนุกกับ BEUS ตลอดไปตลอด จนเราสักห้าสิบไหมไหวไหม
โอ้ลูกหนูห้าสิบแล้วพี่เท่าไหร่อ่ะ
เราห้าสิบไหวไหม
ได้เลยซื้อแคลเซียมด้วยไหม
โอ้
ซื้อเช็คมวลกระดูก
โอ้โห
แล้วพี่เท่าไหร่
ห้าสิบผม ห้าสิบนี่ BEUS เท่าไหร่ละ
หนูลูก โน
ขอโทษครับ
โน ไม่นะลูก
ครับผม ก็ผมเชื่อว่าตอนนี้แบบพอมาช่วงสุดท้ายแล้วพวกเราทุกคนน่าจะมีหลาย ๆ ความรู้สึก ที่อยากจะพูดกับทุกคนครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เริ่มจากคนโตสุดเลย
ว่าผู้สูงอายุ
เอ็นดู
วันสุดท้ายแล้วว่า
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ถึงแม้ว่าจะ เป็นคอนเสิร์ตสามวันติดกันแต่ทุกๆคืนผมก็คิดถึงทุกคนมากนะ แต่ว่า อยาก ทำให้ทุกๆวันมันออกมาดี ไม่อยาก เสียดายอะไรเลย ก็ วันนี้ผมเชื่อว่าบัสก็ใส่สุดมากๆครับผมแต่ว่าที่มีอยู่เอาให้สุดเพราะว่าวันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วก็ผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ เอาจริงๆแค่รันคิดว่าแบบว่า ไม่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้มันก็แบบ เศร้ามากๆไม่ได้ขึ้นเวทีกับเพื่อนๆมันจะแบบ เสียดายมากๆก็ขอบคุณทุกคนที่เป็น แรงฮึบกำลังใจ ให้ผมทำทุกวันให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมเองครับ ก็ วันที่สามแล้วเนาะ ก็ Light the World วันที่สามแล้วแล้วก็ คืออยากบอกว่าจริงๆพวกเราซ้อมมาแบบหลายเดือนมากๆเพื่อที่จะโชว์สามวันนะก็ จริงๆเมื่อวานนี้มีเบียร์ถามว่าเหนื่อยไหม ผมก็เลยตอบว่านิดนึง เพราะว่าถ้าผมตอบว่าไม่เหนื่อยนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน ครับแต่ว่าอยากบอกว่า ระหว่างทางอะมีเหนื่อย แต่ว่าวันที่ขึ้นมาโชว์แล้วอะพอได้เจอทุกคนก็หายเหนื่อยแล้ว ครับก็จริงๆก็อยากขอบคุณทุกคนที่แบบ เป็นความสุขของพวกเรา แล้วก็ขอบคุณที่ให้เราเป็นความสุขของทุกๆคนเหมือนกัน ก็ หวังว่า ต่อจากนี้พวกเราจะมีความสุขไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม วันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนโอ้ คือ เราอะไม่อยากให้วันนี้ไม่อยากดูดราม่าผมอยากให้มันสนุกอ่ะเมื่อวานอ่าน X มาผมชอบอันหนึ่งคนชอบอันหนึ่งมากเขาบอกว่าเนี่ยดู ดู BUS Light The World มาเนี่ยชอบชอบโชว์หุ่นมากแล้วก็เนี่ย ไล่พ่อออกจากบ้านเลยเพราะอยากจะเอารถพ่อแทน ผมอ่านแล้วผมยิ้มเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าเออแบบที่เราซ้อมมาที่เราเตรียมตัวมามันแบบมันทำให้ทุกคนมีความสุขได้มันทำให้ทุกคนแบบมาเขียน X อันนี้ได้เนี่ยแล้วมันทำให้ผมมีความสุขผมทำให้คุณมีความสุขมันแบบ get ว่ามันเป็นแบบมวลที่แลกเปลี่ยนกันที่ดีแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าแบบอนาคตมีจริงอ่ะก็อยาก มาเหยียบที่นี่อีกรอบมาอยู่ข้างหน้าทุกคนอีกรอบแล้วก็จะทำโชว์ โชว์อะไรแบบนี้อีกรอบให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ทุกคนมาเขียน X อีกรอบ ขอบคุณ บี เอส ทุกคนมากๆนะครับที่สามวันนี้ มอบความสุขให้พวกเราบัสทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ พวกเราชวนมาดูแล้วก็ มาดูมาให้กำลังใจพวกเราตลอดขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนบัสทุกคนด้วยที่ รู้ไหมเราเราเราผ่านช่วงที่แบบว่าตึงเครียดมาพอสมควรแต่ก็ เราผ่านมาได้ละแล้วก็ ขอบคุณทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนนี้เลยขอบคุณมากนะครับผมรักมากๆนะครับขอบคุณครับผม
หล่อ โอ้ ฉันว่าไม่ไหวแล้ว ฉันว่าน้องร้องแล้วเนี่ย
ครับผม ก็
ตาแดงตั้งแต่
ขอบคุณ จริงๆคือ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่า ขอบคุณทุกคนมากๆตั้งแต่ซ้ายสุด ทั้งหมดนี่ไปจนถึงขวาสุด ขอโทษที่บังหน้านะ แต่ว่า คือเราจะไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยถ้าไม่มีทุกคน ไม่ไม่เอาดีกว่าฮัทฮัทเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเดี๋ยวดราม่าเกิด เอางี้ ฮัทรู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นอ่า เราสนิทกันถึงขั้น
ตาขอน้ำตา
ทุกคนเห็นเห็นแบบเห็นเทรนนี้ไหมที่เขียนว่าความลับไม่มีในโลก แล้วความลับที่แบบจอที่ขึ้นอยู่เมื่อวานอะ ที่มันขึ้นว่าชวนแฟนคลับคุยไปก่อนผมคนยังไม่เสร็จ เฮ้ยแต่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ปัญหาเทคนิคนิดหน่อย โอ้ยเดี๋ยว ฟังฮาร์ทพูดก่อน ตอนนี้ทุกคนมองไปศูนย์ศูนย์ผมหมดเวลาแล้วแต่ว่าอยากบอกทุกคนว่าขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ฮาร์ทรักทุกคนมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่กับฮาร์ทแล้วก็บัสทั้งหมดนี่ไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
ลูก โอ้ลูกฉันจะร้องไห้ไหม
ครับ
โอ้ย
จะบอกว่า
โอ้ยร้องตั้งแต่เริ่มเลยลูก
ช่วงเวลาสองวันที่ผ่านมาเป็น วันที่แบบเป็นสองวันที่สนุกมากและผมมีความสุขมากที่ได้แบบมาโชว์ต่อหน้าทุกคนครับ ก็ จริงๆก็อ่านทวิตใช่ไหมแล้วก็เจอทวิตหนึ่งเขาบอกว่า จินแบบโอ้โห เหมือนเป็นเด็กที่เคยอยู่โชว์ที่ Impact สิบรอบแล้วทำไมแบบคุมเวทีดีจังอะไรเงี้ย แต่ผมจะบอกว่า ไม่ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะแบบ มันเป็นเพราะว่าผมมีทุกคนอยู่ด้วยครับเพราะว่า ทุกครั้งที่จริงๆตอนผมซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะแบบผมก็ไม่ได้ทำออกมาได้ดีเหมือนวันจริงครับแบบทุกครั้งที่ซ้อมผมก็แบบเหมือนใช้ข้ออ้างว่าเออเดี๋ยวมีบีอาร์ผมก็ทำได้ครับอะไรอย่างงี้ตลอดอ่ะแต่แบบ ผมไม่รู้ทำไม แบบตอนซ้อมจะอาจจะไม่มั่นใจเท่าตอนเจอทุกคนครับเพราะฉะนั้น ผมต้องการทุกคนที่จะไปต่อตลอดนะครับก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วย รักมากครับ
ครับผม เอ่อ วันนี้ผมอยากอยากพูดถึงคนกลุ่มหนึ่ง นิดหน่อยเหมือนกัน อยากพูดถึง พี่ทีมงานแล้วกัน รู้สึกว่าเบื้องหลังการทำงานของพวกเราบัสสิบสองคน มันมีมากกว่านั้นแบบมหาศาล เบื้องหลังคอนเสิร์ตนี้หรือเบื้องหลังทุกงานที่ทุกคนเห็นมันมีอะไรที่แบบซับซ้อนหรือว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากหลายอย่างมาก เราอยากขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนที่เคยทำงานกับบัสมาแล้วกัน ว่า ขอบคุณพี่ที่คอยสั่งสอนเราหรือคอยดูแลเราคอย เลี้ยงดูเราเป็นแบบครอบครัว แล้วก็ นอนดึกตื่นเช้าอะไรเงี้ยเหมือนกับเราทำทุกอย่างเหมือนเราหมดเลยมากกว่าเราด้วย ก็อยากขอบคุณพี่ทุกคนที่ อยู่กับพวกเราต่อแล้วก็ ทำงานสนุกกับพวกเรา นะครับผมแล้วก็ อยากขอบคุณอีกคนหนึ่งก็คือ พี่ยงนะฮะ ที่ เออ เป็นเหมือนพ่ออีกคนหนึ่ง ที่คอยดูแลคอยแบบ support ทุกอย่างในทุกอย่างจริงที่ทุกคนเห็น แล้วก็ อยากอยากบอกพี่ยงคุณพี่ยงว่า พี่ยงคือแบบ ใน part การทำงานอะเป็นเหมือน inspiration ให้ผมแบบ อยู่ในที่นี้แล้วก็ อยากเป็นแบบพี่ยงให้ได้ รู้สึกว่าแบบเก่งมากคนนี้ ครับขอบคุณครับ
ผม มีเรื่องมาเล่าเรื่องหนึ่งแล้วกันมันคือความฝันของผมเองแบบ ฝันจริงๆครับผมนอนแล้วผมฝัน มันเป็นความฝันที่แบบผมตื่นมาแล้วผมแบบจดไว้ในโทรศัพท์เลย เรื่องมันเป็นประมาณว่า ผมเกิดอุบัติเหตุ แล้วขาผมขาด เสียงผมหาย แต่ว่าในความฝันนั้นนะ ความคิดที่ขึ้นมาในหัวอย่างแรกเลยคือแบบ จะเต้นได้ไหมจะร้องได้ไหม จะแบบว่า จะยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อยู่ไหมยังเป็นแบบศิลปินได้อยู่หรือเปล่า ก็เลยในฝันนั้นก็เลยแบบพยายามหาทุกทางเอาขาเทียมเอากล่องเสียงเอาอะไรทุกอย่างแบบคืนกลับคืนมาให้ได้ แล้วพอผมตื่นขึ้นมาผมก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย เรา ขอบคุณมากๆเลยทุกอย่างที่แบบ ยังทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้ได้ ที่เรายังเป็นศิลปินมายืนอยู่ต่อหน้าทุกคนได้ ได้มีโอกาสแสดง อารมณ์ความรู้สึกทุกๆอย่าง หน้าที่แห่งนี้บน stage คอนสามวันเอาจริงบอกตรงเหนื่อยมาก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่พวกผมที่เหนื่อยไง มันมีทุกคน มีพี่ๆทีมงาน อีกหลายๆแบบเยอะมาก แต่ว่า ผมก็รู้ว่าที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะมันก็เพื่อ ความสุข ให้กับ บี เอส ทุกคน และอยากจะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ คอยอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ และอยากจะขอให้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่อยากจะอยู่เลยนะครับขอบคุณครับ
เอ่อก็ก่อนอื่นขอขอบคุณ BUS ทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับแบบ energy ดีๆ ที่แบบมอบให้ทั้งสามวันเลย ไม่ว่าผมจะลงไปนอนกลิ้งหรือว่า เออไม่ว่าผมจะแบบติงตองแค่ไหนก็ขอบคุณที่แบบคอยแบบเชียร์คอยแบบเออเหมือนแบบเหมือนเป็นแม่มาดูลูกแสดงอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมาก ก็จริงๆเป็นคอนใหญ่ครั้งแรกก็ยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็ ตื่นเต้นไปหมดเลยวันแรกคือตื่นเต้นกังวลมากก็ ขอโทษนะครับที่ผมบางทีแบบเออมีอะไรแบบไม่พร้อมหรือว่าผิดพลาดไปก็เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเก่งกว่าเดิมครับผม แล้วก็เออขอบคุณ คุณเพชรคุณยุ้ยด้วยนะครับ มามารักสาวของเอครับแล้วก็น้องชายด้วยก็ ขอบคุณมากที่เรียกว่า support ผมอย่างดีแล้วก็ เรียกว่าอยู่กับผมแบบทุกช่วงการเติบโตเลยก็อันนี้เป็นของขวัญที่แบบเนี่ยผมผมเก่งไหม ใช่ไหมเจอกันที่บ้านบ๊ายบาย
ครับผมก็ วันนี้นะผมขอเล่านิดนึงแล้วกัน คือเรื่องโชว์โซโล่ของเบอร์ คือกว่าจะมาเป็นโชว์นี้เนี่ย คือแบบ ค่อนข้างทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าด้วยความที่แบบเพลงนี้มันค่อนข้างแบบไกลตัวเบอร์เนาะแล้วเหมือน ระยะเวลาแบบ สองเดือนที่ผ่านมาที่ซ้อมเพลงนี้ก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ยเราจะทำได้ปะวะอะไรเงี้ยแบบ เหมือนทุกๆครั้งที่แบบเรา มีเช็คกับพี่ๆ director อะไรเงี้ยก็แบบ เราเรายังทำออกมาได้แบบ เรายังสื่อสารอารมณ์ยังไม่ดีเรายังแบบร้องไม่ถึงอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงเปอร์ก็รู้สึกแบบ หงุดหงิดตัวเองนิดนึงที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยจนกระทั่งช่วงใกล้ๆวันคอน อยู่ดีๆก็แบบ เหมือนรู้สึกแบบปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง จนวันแรกได้ร้องต่อหน้าทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนได้ยินแบบ feedback ที่ทุกคนพูดถึงอะไรเงี้ย ไม่ว่า ไม่ว่าจะมีทั้งดีและไม่ดีรู้สึกว่าขอบคุณทุกแบบกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ให้มานะครับ ใช่ก็เดี๋ยวเพื่อจะนำไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอีก จะรับทุกคอมเมนต์ของทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ เอาจริงรู้สึกไวมากสามวันที่ผ่านมาผ่านไปไวมาก เพราะว่า ความสุขที่ทุกคนมอบมามันทำให้แบบเวลามันรู้สึกผ่านไปไวจริงๆนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ทำให้สามวันนี้เป็นสามวันที่ ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆสำหรับผมนะฮะ ก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็อยากขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะฮะจริงๆตอนพ่อพ่อแม่ของเอมาทั้งสามวันเลย แล้วเขาก็เป็นคนที่ support เอมากๆบางครั้งที่รู้สึกอะไรเขาก็แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ positive ให้เอมากนะครับขอบคุณครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำ ตอนมา Impact นะฮะนั่นก็คือถ่ายรูปเซลฟี่กับเพื่อนๆนะฮะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหม
ไม่มี
ไม่ใช่เหรอว่าเอจะถือกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง
เริ่มระแวง โอ้ ดีจัง เขาถ่ายกันเองใช่ไหม
เอถ่ายหลายรูปนะเดี๋ยวเผื่อ
โอเค
เห็น รีบรีบรีบ
พร้อมนะ
เอ็นดูอ่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค ใช่แหละโอเคไปต่อครับ
ก็ เอาจริง ๆ เป็นสามวันที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนกับว่าระหว่างทางเนี่ยเอาจริงๆรู้สึกว่ากว่าจะมาถึงสามวันเนี่ยมันก็มี อุปสรรคมากมายเหมือนกันสำหรับผม ถ้าผมพูดจริง ๆ ก็มีหลายครั้งที่แบบมันเกิดความสงสัยขึ้นมาแล้วกันว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าไอจริงพอผ่านสามวันมาแล้ว ผมรู้สึกว่าผมก็ได้คำตอบกับตัวเองแล้วว่า มันต้องมีทุกคนอยู่กับผมผมถึงจะสามารถทำได้เหมือนกัน ก็ เอ้ย ไม่ถึงเศร้าสิเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปด ผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะอยากจะขึ้นมาบนเวทีนี้มาพูดความในใจแบบนี้ มีเวลาจับอยู่แบบนี้อีกรอบนึงหรือแบบอีกสองรอบสามรอบสามรอบกับทุกคนในที่นี้อีกรอบนะครับ
มีเวลาจับด้วย
ทุกคน ก็อย่าลืมไปด้วยกันด้วยนะรอบหน้าถ้ามันมีอ่ะผมรอวันนั้นอยู่นะ
นะ
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกคนเติมเต็มความฝันของผมแล้วก็เติมเต็มความสุขของผมในวันนี้มากผม ไม่รู้จะบรรยายมันออกมาไงอยากให้ทุกคนเห็นภาพตรงนี้มากเลย ขอบคุณนะครับรักนะ
เออ ก็เหมือนที่เพื่อนๆบอกเลยว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้มัน หมายถึงว่ามันผ่านอะไรหลายๆอย่างผ่านการเช็คหลายๆรอบมากๆที่อยากพูดถึงหน้าหน้าทองเหมือนกัน คือ ตอนแรกใช่ไหมมันแบบ พอรู้ว่าเป็นโชว์โซโล่ผมก็รู้สึกแบบกดดันมากๆคือปกติไม่ค่อยแบบเป็นคนกดดันอะไรขนาดนี้แต่ว่าพอได้คำว่าโซโล่แล้วมันยืนอยู่บนเวทีคนเดียวอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบ เข้าไปในห้องซ้อมวันแรกผมร้องไห้นะผมจะแบบอยากทุกคนอาจจะได้เห็นใน vlog อะไรก็ได้คืออยากแค่อยากจะบอกว่า ผมอยากจะทำให้มันดีมากๆทีมอยากจะทำให้มันดีมากๆจนมาถึงวันนี้มันสำเร็จไปหมดแล้วหมายถึงว่าทั้งโชว์บัสหรือว่านาน่าทอง อยากจะบอกทุกคนว่าทีมกับเพื่อนๆใส่สุดมากๆแบบ วันนี้คือ สามวันติด เราก็ อาจจะมีนอนน้อยบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าพวกเราก็ขึ้นมาเวทีก่อนด้านล่างเราบอก เราคุยกันเองตลอดว่ามันอาจจะเป็นแบบ วันที่สามของเราแต่ว่ามันเป็นวันแรกของใครหลายๆคนตรงนี้ แล้วก็ผมใส่ทุกอย่างที่ผมมีแล้วจริงๆแบบ หลังไอ้วันที่พักพักเนี่ยสิบสี่วันเนี่ยคงไม่ได้เจอผมในห้องซ้อมคงไปแบบแผนนวดแผนโบราณ กับแบบว่าแบบแผนจีนอะไรเงี้ยคือจะเตรียมไปครอบแก้วฝังเข็ม ทุกอย่างคือแบบผมเอาทุกอย่างสุด ที่สุดแล้วจริงๆวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็
เอ็นดู พี่ด้วย
อยากกลับมาอีกนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งเลย แต่ก็
แต่ก็แต่ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันพิเศษมะรืนก็เป็นวันพิเศษ ไม่ดู เฮ้ย
มีความทุลักทุเล
ไฟดับ
เฮ้ย ไม่มีใครเห็นไม่รู้ว่าอะไร
มามามา Happy Birthday พี่ๆของพวกเรานะพี่ปะเนี่ยอ๋อพี่
พี่
เออน้องสุดนี่หว่า
พี่คุณลง
โอ้ยขอโทษ ทุกคนช่วยกันร้อง Happy Birthday ได้ไหม หนึ่งสอง
หนึ่งเฮ้ยมันจะนัวมันจะเพราะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to to to
คุณคุณพลเมก
โอ้ เป่าเป่าเป่า เป่าแล้วเป่าแล้ว เอาไปไม่ได้ต่อใช่ไหม มาระบบ
ตามธรรมเนียมก็ต้องไหน
พี่ขุนมีอะไรจะพูดไหมพี่เอาก่อนพี่เกิดก่อนผมนะ
อาจารย์ถืออาจารย์ถืออาจารย์ถือ
อาจารย์ถือ ครับ ขอบคุณมากนะครับโอ้ยผม เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ ครับพี่โอ้ยโดนอีกไม่กี่วันก็อายุ ยี่สิบสอง ขวบแล้วครับก็ ดูฟังดู ดูโตโตไหมวะ โตโตโตไหมฮะ อย่าเพิ่งโต ผมเมื่อกี้โตไปแล้วตรงนี้ขวบ คือผมรู้ว่าครับคือปกติผมแบบ เราอ่ะที่บ้านผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบว่าจัดเรื่อง Happy Birthday เท่าไหร่เพราะว่าแบบมันเหมือนแบบเขาอยากให้ชีวิตว่าวันวันเกิดก็เป็นวันหนึ่งที่วันธรรมดาอะไรเงี้ยผมเลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้มี moment แบบเอ้ยมีเค้กมีอะไรให้ก็จะแบบว่าพาไปทำบุญพาไปวัดมากกว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่นึกว่าในชีวิตนี้จะได้มีคนตั้งหมื่นคนมา Happy Birthday เรา ขอบคุณมากครับ จะ รับ moment นี้ไว้ในใจแล้วก็จะเก็บไว้เสมอไปครับขอบคุณมากนะครับ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าในวันที่อายุจะยี่สิบเนี่ย จะมีได้มาฉลองวันเกิดตัวเองที่ Impact แล้วโหต้อนรับ ยี่สิบ ได้ยิ่งใหญ่มากครับทุกคนของผมก็อาจจะคล้ายๆกับยูหุ่นที่บอกว่า ครอบครัว treat มันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งซึ่งผมแบบว่าผมบอกว่าผมสบายมากผมชิลมากในเรื่องของวันเกิดของตัวเอง แต่ว่าตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ที่เนี่ยแบบว่าตั้งแต่เจ็ดแปดเก้าก็ทุกๆวันเกิดก็มีอะไรมาให้เสมอเลย มีเค้กมีแบบ Happy Birthday กันก็ แล้ววันนี้ก็มี บี เอส ทุกๆคนที่ไม่ใช่แค่ hap ออนไลน์แล้ว แต่มา hap ออฟไลน์ ครับก็อืมผมพูดไม่ออกเลยอะคือเอาจริงนะแอบกระซิบว่าคือตอนแรกอะก็
ไม่กระซิบแล้วเหรอ
เดาเดาอยู่ว่าน่าจะมี
Happy Birthday นะ
รู้สึกว่า
ผมนอนกับพี่ขุนอ่ะนอนด้วยกันอ่ะ
พี่ขุนเดินมาถามผม อันนี้ว่าสุดท้ายที่มีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยเตรียมกันหรือยังยังไม่เตรียมหรอกไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่
ครับก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะบอกว่างั้นเพลงที่เหลือต่อจากเนี้ยเรามา enjoy moment กับมันให้เต็มที่ที่สุดให้สมกับวันสุดท้ายของคอนเสิร์ตเอาให้แบบว่า อะไรนะที่ครูพูด ให้ไม่
ไม่ค้างคา
ให้ไม่ให้มันไม่ค้างคาเรามาทำคอนเสิร์ตต่อจากนี้ให้มันไม่ค้างคากันทุกคนครับผม
ครับ เราไปครับ สุขสันต์วันที่ครับผม